สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่หน้าร้านกล้อง ซึ่งผมจะเชียร์ให้ทุกคนที่ตัดสินใจจะซื้อเลนส์นะครับหรือว่ากล้องเนี่ยอยากให้มาลองกันที่หน้าร้านกันก่อนนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมมีการรีวิวกล้องและเลนส์ไปนะครับก็มักจะเจอคำถามประจำเลยนะหลังจากที่ดูรีวิวแล้วเนี่ยเขาเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเลือกเลนส์ตัวนี้ดีหรือเปล่านะครับหรือว่าจะใช้กล้องตัวนี้ดีไหมนะครับคำตอบที่ผมให้ตรงๆไปส่วนใหญ่นะครับในคอมเมนต์ก็จะบอกว่าให้คุณไปลองที่หน้าร้านก่อนนะครับจนสบายใจแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่าการรีวิวเนี่ยบางทีมันอาจจะให้ประสบการณ์หรือคำตอบได้ไม่หมดนะครับซึ่งผมจะทำให้ทุกคนได้มาลองรู้ข้อดีกันนะครับว่าเมื่อคุณมาลองกล้องแล้วก็เลนส์ที่หน้าร้านเนี่ยมันทำให้เราได้คำตอบอะไรบ้างนะครับนอกเหนือจากการดูรีวิวนะแล้วก็บางคนนะครับไม่กล้ามาลองเพราะว่ากลัวว่าลองแล้วจะต้องซื้อเลยนะครับในความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราสามารถที่จะลองจนสะใจแล้วค่อยตัดสินใจซื้ออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาให้เห็นข้อดีทั้งหมดนะครับแล้วก็อยากจะให้คุณถ้ามีเวลานะมาลองเล่นที่หน้าร้านดูครับเรามาดูที่ข้อดีอย่างแรกนะครับของการมาลองกล้องแล้วก็เลนส์ที่หน้าร้านนะครับหลังจากที่เราดูรีวิวไปแล้วนะว่ามันมีข้อดีอะไรนะครับก็คือเรื่องของประสบการณ์ที่มันได้มากกว่าการดูรีวิวนะครับคือผมเป็นคนทำคอนเทนต์รีวิวกล้องก็จริงนะครับแต่ว่าหลังจากที่ทุกคนดูเนี่ยแน่นอนว่ามันมีอีกหลายอย่างที่เราไม่สามารถสื่อสารเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ feeling ในการใช้งานนะครับการที่คุณมาลองที่หน้าร้านเนี่ยคุณจะรู้เลยนะว่าเลนส์ที่คุณใช้เนี่ยมันมีน้ำหนักกับมือของตัวเองเนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นกล้องเองก็ดีเนี่ยกล้องมีการออกแบบ body อยู่หลากหลายแบบมากนะครับซึ่งกล้องแต่ละตัวเนี่ยมันตอบโจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับตอนที่คุณดูรีวิวเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกล้องมันเข้ามือนะครับจังหวะการใช้งานมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับตัดสินใจซื้อเลยน่าจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณมาลองที่หน้าร้านนะครับคุณสามารถที่จะลองเปรียบเทียบ body กล้องแต่ละแบบได้นะครับสามารถที่จะลองเปิดดู port ของแต่ละกล้องดูว่าตำแหน่งของการวาง port และการใช้งานจริงๆเนี่ยมันเข้ากับเราหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของเลนส์นะครับเลนส์บางตัวมีระยะใกล้เคียงกันมาก อย่างเช่นเลนส์ระยะ 20 มิลกับ 24 มิลเนี่ยพอใช้งานจริงแล้วความกว้างมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยบางครั้งดูในรีวิวเนี่ย feeling ที่เราสัมผัสได้มันไม่เท่ากับการที่มาลองที่หน้าร้านนะครับมันจะมีของ demo วางเยอะนะครับเราสามารถที่จะขอเขาลองได้ขอเขาเล่นได้เอา mem เรามาทดสอบกล้องก็ได้นะครับเราจะได้รู้ว่าอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ยพอเราใช้แล้วเนี่ยความรู้สึกที่ได้หลังจากที่เราดูรีวิวเนี่ยก่อนและหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะไหมนะครับหรือว่ามีอะไรผิดคาดไปมากกว่าการที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่านะครับการมาลองที่หน้าร้านจะให้คำตอบพวกนี้ได้ดีครับนอกจากนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้เลนส์นะครับการตัดสินใจซื้อเลนส์เนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับเพราะว่าเลนส์ที่เราเห็นในรีวิวนะผมเป็นคนทำรีวิวอย่างที่บอกไปนะครับถ่ายมาเนี่ย bokeh ละลายหลังสวยนู่นนี่นั่นแต่พอจะตัดสินใจซื้อนะครับในระยะที่มันใกล้เคียงกันเรื่องของการละลายฉากหลังความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เรากดถ่ายรูปแล้วก็ดูรูปแล้วเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับเพราะงั้นการดูรีวิวสำหรับผมเนี่ยอาจจะไม่จบนะต้องยืมเลนส์มาใช้นะครับหรือว่ามาลองที่หน้าร้านคำตอบมันจะได้ชัดเจนที่สุดเพราะว่าตอนที่ใช้งานเนี่ยมันมีระยะในการยืนห่างจากตัวแบบมีเรื่องของการใช้งานที่เราจะบอกตัวเองได้เลยว่าเลนส์ตัวนั้นเนี่ยมันอึดอัดไปไหม ใช้แล้วเข้ากับเราหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราใช้เนี่ยความรู้สึก feeling แล้วเราโอเคกับมันไหมหลักๆจะประมาณนี้เลยนะครับมันเป็นสิ่งที่การดูคอนเทนต์วิดีโอรีวิวมันตอบโจทย์ไม่ได้นะครับที่ผ่านมาผมพยายามทำรีวิวให้ทุกคนมองเห็นว่าระยะห่างระหว่างเรากับแบบมากน้อยแค่ไหนนะครับการละลายหลังแต่ละแบบเป็นยังไงนะครับอันนั้นมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะแต่ดีที่สุดนะครับควรมาลองเองกับตัวเองนะครับคุณจะเห็นเลยว่าเลนส์ตัวนั้นเนี่ยสัมผัสแล้วมันเป็นยังไงครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของคนที่ใช้กล้องนะครับอยากจะให้ทดสอบหลายๆอย่างพวกการจับถือนะครับน้ำหนักเวลาที่ประกอบกับเลนส์แล้วนะครับแล้วก็ตำแหน่งการวางมือทุกอย่างเวลาที่เราใช้งานกับกล้องเนี่ยเวลาที่เราดูในรีวิวพวกกล้องต่างๆนะครับมือแต่ละคนมันไม่เท่ากันการวางตำแหน่งการวางปุ่มเนี่ยบางคนอาจจะถนัดบางคนอาจจะไม่ถนัดก็ได้นะครับการที่เรามาลองเราสามารถที่จะลองเช็คได้เลยว่ามือที่เราวางกับตำแหน่งของกล้องที่เขาออกแบบมามันเข้ามือหรือเปล่าอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันแล้วก็เรื่องของเมนูต่างๆเวลาเรากดใช้งานเนี่ยหงุดหงิดมากน้อยแค่ไหนอันนี้มันเห็นได้ชัดเจนเวลาที่เรามาลองที่ร้านครับข้อดีอย่างที่2นะครับเมื่อคุณมาลองกล้องที่ร้านนะก็คือคุณสามารถที่จะมีโอกาสในการทดลองใช้อุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกับกล้องด้วยนะครับเวลาที่เราเอากล้องไปใช้งานอย่างเช่นงานวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กล้องกับเลนส์ครับการทำงานจริงมันอาจจะมีฟิลเตอร์นะครับอาจจะมีเรื่องของไมโครโฟนที่ต้องติดอยู่บนกล้องแล้วก็ต่อสายให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าการ set up กับพวกขาตั้งต่างๆนะครับตรงนี้ถ้าคุณมาลองที่ร้านเนี่ยคุณจะรู้ workflow ว่าเวลาที่ทำงานจริงอะไรมันขาดไปอะไรมันเกินไปนะครับหรือว่ามันเกิดการ set up บางอย่างที่มันอาจจะต้องคิดเยอะกว่าเดิมนะครับมันไม่ได้มีแค่กล้องที่แบบเราดูรีวิวกล้องเสร็จแล้วก็จบใช่ไหมล่ะเวลาที่ทำงานจริงเราจะต้องหาคำตอบได้ว่าอุปกรณ์แต่ละตัวพอ set up ไปแล้วเนี่ยเราเข้ากับมันการมาลองที่หน้าร้านเราอาจจะไม่ต้องซื้อของทุกชิ้นแต่เราสามารถมีโอกาสที่จะลองกับของทุกชิ้นที่ใช้กับกล้องที่เราคาดหวังไว้ก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่นถ้ากล้องเนี่ยใช้ถ่ายวิดีโอนะครับเรา set up กับพวก gimbal เนี่ยเราก็สามารถที่จะลองกับ gimbal หลายๆตัวที่ร้านได้เลยนะครับเราก็จะรู้ได้ว่าน้ำหนักของ gimbal ที่เรา set up ไว้หรือคาดหวังไว้เนี่ยมันรับกล้องของเราได้ดีหรือเปล่านะครับใช้กับเลนส์ตัวนั้นได้โอเคไหมเมื่อติดอยู่บน gimbal นะครับหรือว่าจะเป็นน้ำหนักของตัว gimbal แล้วก็ set up กับตัวกล้องเองเนี่ยเราถือได้ไหวไหมถือได้นานไหมนะครับการมาลองที่หน้าร้านกับของพวกนี้มันมีตัวเลือกให้เราได้ลองเยอะโดยที่รีวิวอาจจะให้คำตอบได้ไม่หมดการมาลองที่หน้าร้านก็สำคัญมากๆแล้วก็สำหรับสายวิดีโอนะครับผมแนะนำว่าถ้าคุณเริ่มสนใจเกี่ยวกับพวกไมโครโฟนอะไรเงี้ยแนะนำว่าควรจะมาลองของจริงก่อนจะตัดสินใจซื้อเพราะของพวกนี้มันต้องลองจริงครับพอเซตกับกล้องแล้วเนี่ยแล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยลองพูดในพื้นที่จริงดูว่าเสียง ambient หรือว่าเสียงบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันแทรกเข้าไปในไมค์เยอะไหมนะครับจากการ set up ที่เราใช้นะครับมันสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้ตามที่เราคาดหวังหรือเปล่านะครับของพวกนี้มันสามารถที่จะเช็คได้เองเมื่อเราลองด้วยตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อโดยที่ไม่ลองเลยอ่ะผมเป็นคนที่ทำแบบนี้บ่อยนะครับมันมีโอกาสที่เราจะได้ของที่ไม่ตรงใจมากขึ้นหรือว่าอาจจะได้ประสิทธิภาพไม่ได้ตามที่คาดหวังนะครับแต่เราดันซื้อมาแล้วนะครับต้นทุนมันก็เกิดแล้วก็อาจจะต้องหาไมค์ตัวใหม่ที่มันตรงใจมากกว่านี้ด้วยมันก็เป็นต้นทุนที่มันเปลืองแบบซ้ำซ้อนนะครับซึ่งผมก็เลยแนะนำว่าอยากจะให้มาลองจริงๆครับข้อดีอย่างที่3นะครับอันนี้จะเป็นกระบวนการซื้อนะครับเราสามารถที่จะเลือกของที่ต้องการสมมติว่าเราเช็คทุกอย่างแล้วเราอยากซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องไมค์ accessory ต่างๆนะครับเราสามารถที่จะต่อรองราคาหรือขอ ราคาพิเศษได้นะครับหลายคนไม่รู้นะคือปกติเนี่ยในตลาดกล้องนะครับด้วยที่ผมเคยทำงานที่ร้านกล้องเองนะตัวกล้องเนี่ยมันจะมีการคุมราคามาจากแบรนด์อยู่แล้วเราจะเห็นว่าทุกร้านเนี่ยจะตั้งราคาเท่าๆกันแล้วก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าอุปกรณ์อื่นๆที่เราซื้อพร้อมๆกันอย่างเช่นขาตั้ง accessory ต่างๆนะครับของพวกนี้นะครับเรายังสามารถที่จะต่อรองราคาหรือว่าขอโปรโมชั่นพิเศษได้ถ้าเราซื้อในงบที่มันค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยมันยิ่งคุยได้เยอะนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะถามด้วยว่าระหว่างเงินสดกับบัตรอันไหนได้ราคาที่ดีกว่ามันต่อรองพวกนี้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของของแถมนะครับของพวกนี้มันคุยได้มากขึ้นเวลาที่เรามาหน้าร้านนะครับแต่การซื้อออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีข้อดีที่แตกต่างกันบ้างนะครับออนไลน์บางทีราคาอาจจะได้ถูกนะครับตามโปรโมชั่นที่เขาจัดแต่ว่าการซื้อของเป็นเซตๆเนี่ยมาคุยหน้าร้านเนี่ยบางทีเราต่อรองได้เยอะกว่าอันนี้เป็นข้อดีครับคราวนี้เวลาที่เราจะไปลองหน้าร้านเนี่ยจริงๆแล้วมันเดินเข้าไปขอลองได้เลยเนี่ยมันก็ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกเงื่อนไขอย่างนี้ก่อนทุกร้านเนี่ยของร้านกล้องนะครับมันไม่ได้แปลว่ามันจะสต็อกของ demo ของ demo คือของที่เขาแกะออกมาให้เราใช้งานทุกชิ้นทุกรุ่นนะครับเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะมันจะมีรุ่นดังๆหรือรุ่นเด่นๆเนี่ยสต็อกไว้อยู่แล้วแล้วก็เป็นของ demo ที่เราลองได้นะครับคราวนี้เวลาที่เราจะไปลองเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยติดต่อไปที่เพจของทางร้านก่อนนะครับยกตัวอย่างของ zoomcamera เนี่ยติดต่อเข้าไปที่เพจก่อนนะครับแล้วก็ถามว่ากล้องหรือเลนส์รุ่นที่เราอยากจะลองเนี่ยมันมีของ demo ไหมบอกเข้าไปตรงๆว่าเราอยากจะลองใช้ดูว่ามัน work หรือไม่ work เขาก็จะบอกนะครับว่ามี demo อยู่ที่ร้านไหนนะครับหรือว่าถ้าคุณต้องการจะลองร้านใกล้บ้านเนี่ยอาจจะลองถามเขาดูว่าเขาสามารถที่จะส่ง demo มาลองที่ร้านใกล้บ้านในช่วงเวลาที่เราอยากจะเข้าไปลองได้หรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้จะช่วยลดโอกาสที่จะเสียเวลาของเรานะครับเพราะว่าบางทีเรามาที่ร้านมันอาจจะไม่มีของให้ลองก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ติดต่อไว้ก่อนนะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยเลนส์ตัวเด่นๆกล้องตัวขายดีๆอะไรเงี้ยเขาจะมี demo ให้ใช้อยู่แล้วนะครับแต่อย่างกล้องบางตัวอย่าง Sony FX3 อะไรเงี้ยตัวนึงเป็นแสนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สต็อกไว้ที่หน้าร้านทุกสาขานะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะแนะนำว่าง่ายที่สุดคือคุณติดต่อไปที่ Facebook ของทางหน้าร้านก่อนนะครับเพื่อให้เขาเช็คว่าของมันอยู่ใกล้กับสาขาใกล้บ้านเราหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใกล้แล้วเนี่ยเขาพอจะช่วยอะไรเราได้บ้างไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาโยกย้ายของไม่ได้จริงๆอาจจะต้องไปลองที่สาขานั้นๆแทนครับแล้วก็ผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับเวลาที่คุณมาลองเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าพอลองแล้วคุณจะต้องซื้อเลยนะครับเจ้าหน้าที่ที่ร้านหรือพี่ๆที่ร้านเนี่ยเขาไม่ได้บังคับเราอะไรขนาดนั้นนะครับคือเวลาที่เรามาลองเนี่ยเราสามารถที่จะลองจนได้คำตอบกับตัวเองคือลองหลายรอบก็ได้แบบสมมติเราลองแล้วตัดสินใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็กลับบ้านไปเอาไฟล์รูปไปดูก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาลองใหม่อีกก็ได้นะครับซึ่งผมทำแบบนี้ค่อนข้างบ่อยมากๆโดยเฉพาะของบางชิ้นที่ราคามันสูงนะครับการลองแป๊บๆแล้วซื้อเลยเนี่ยมันอาจจะได้ของที่ไม่ตรงใจก็ได้นะครับคุณควรลองจนตัวเองชัดเจนกับความรู้สึกว่าเอ้ยอย่างนี้โอเคมากลองแล้วถูกใจนะครับค่อยตัดสินใจซื้ออย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าแนะนำให้ทำแบบนี้นะซึ่งรับรองว่าคุณจะไม่เสียใจเลยกับการมาลองของจริงครับแล้วก็คำแนะนำสุดท้ายเพิ่มเติมนะครับที่ผมอยากจะให้ก็คือว่าเวลาที่คุณตัดสินใจซื้อของเนี่ยอย่าซื้อเพราะโปรโมชั่นนำหน้าควรซื้อเพราะว่าของชิ้นนั้นตอบโจทย์การทำงานอันนี้ต้องมาก่อนนะเพราะว่าของบางชิ้นเนี่ยโอเคโปรมันอาจจะไม่หนักมากแต่มันเป็นของที่ตอบโจทย์เราเยอะที่สุดควรจะโฟกัสที่อุปกรณ์แล้วแก้ปัญหาเราได้เยอะสุดอันนี้สำคัญนะครับแล้วค่อยไปดูเรื่องโปรโมชั่นนะครับอย่าไขว้เขว เรื่องของโปรสมมติเราไปดูปุ๊บเฮ้ยสุดท้ายแล้วกล้องตัวนี้ลดเยอะกว่า แต่การตอบโจทย์มันอาจจะไม่ได้แบบเข้ากับเรา 100%ควรจะเอาของที่มันช่วยงานเราได้เยอะสุดก่อนเพราะไม่งั้นมันอาจจะตามมาเรื่องกระบวนการหลาย ๆ อย่างก็ได้นะครับอันนี้ผมให้คำแนะนำไว้แบบค่อนข้างซีเรียสในเรื่องนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องกล้องหรืออุปกรณ์เยอะนะครับบางทีโปรโมชั่นมันมาเยอะมากๆทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเจ้าของตัวนั้นได้ค่อนข้างง่ายกว่าอีกตัวหนึ่งที่มันตอบโจทย์เราได้มากกว่าพยายามระมัดระวังการเลือก choice พวกนี้นะครับควรเลือกของที่มันเข้ากับเราจริง ๆ แล้วก็ช่วยงานเราได้จริง ๆ มากกว่าโปรโมชั่นครับโอเคครับแล้วก็นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับเหตุผลที่ผมอยากจะให้คุณมาลองกล้องแล้วก็อุปกรณ์ที่หน้าร้านนะครับเพราะว่านอกเหนือจากที่คุณดูรีวิวหลายๆคนนะครับก็มีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนรีวิวแล้วก็ใช้งานให้ดูแบบละเอียดแล้วเนี่ยการตอบคำถามของตัวเองได้ชัดเจนที่สุด คือการมาลองสัมผัสของจริงนะครับซึ่งตรงนี้แหละคุณจะรู้เลยว่าโอเค หรือไม่โอเคกับตัวเองนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณ zoomcamera สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับที่ให้เราใช้สถานที่นะครับแล้วก็มาถ่าย insert ในร้านกับอุปกรณ์หลาย ๆ ชิ้นนะครับอันนี้ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดคุณอยากมาลองกล้องแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยลองมาติดต่อที่ zoomcamera ก็ได้ครับคือผมเคยทำงานที่นี่ด้วยมาก่อนนะครับถ้าคุณเคยดูคลิปในช่วงที่สัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็จะมีคลิปอยู่บนซูมบ้างเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมทำงานด้านพวกออนไลน์พวกนี้นะครับที่ร้านซูมเนี่ยมีข้อเด่นอย่างหนึ่งคนที่อยู่ในร้านส่วนใหญ่ของซูมเนี่ยเป็นคนที่เล่นกล้องจริงๆนะครับคือแบบซื้อกล้องเองเล่นเองนะครับทำงานแบบหาเงินซื้อกล้องมาเล่นเองอะไรเงี้ยพี่ๆเขาเนี่ยให้คำตอบได้ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับในการที่คุณเกิดข้อสงสัยว่ากล้องตัวนี้หรือตัวนี้ดีนะครับหรือว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยมัน work หรือเปล่านะครับพี่ๆเขาค่อนข้างมีความเข้าใจมากๆในการใช้งานนะครับหรือว่าถ้าคุณอยากจะลองใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็สอบถามพี่ๆเขาได้เลยครับโอเคสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทุกคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำว่าก่อนซื้ออะไรก็ตามนะครับไปลองให้เรียบร้อยก่อนจะได้ไม่เสียใจแบบผมนะเพราะว่าผมพลาดมาเยอะแล้วก็ไม่อยากจะให้ซ้ำรอยกับเรื่องนี้นะครับแนะนำว่ามาลองเถอะนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook หรือว่า YouTube หรือว่าจะถามที่ Photo School Thailand Community ก็ได้ครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ